สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง P ไฟว์ ที วี นะครับทุกวันทุกวันเสาร์ในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาครับเราก็จะมาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้พักผ่อนไม่ว่าใครจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ก็ตามครับยังไงก็ดูรายการของเราเป็นเพื่อนนะครับให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยด้วยนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้นก็ประสบปัญหาน้ำท่วมหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับสถานีของเราตั้งอยู่ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวบนชั้นหกนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังเฝ้าระวังกันอยู่พอสมควรเหมือนกันว่าถนนลาดพร้าวนั้นตอนนี้ก็มาถึงแถวแถวซอยภาวนาแล้วนะฮะซอยภาวนาลาดพร้าวสี่สิบสามนะครับของเราอยู่แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสามนะครับก็ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะครับอีกเรื่องนึงฮะสำหรับในช่วงที่เราดูรายการของเราเนี่ยผมสังเกตดูนั้นพี่น้องชาวใต้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทราบข่าวมาว่าฝนตกหนักเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อาจจะนำพาไปสู่ น้ำน้ำไหลหลากหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะฮะพี่น้องชาวใต้นั้นก็ทำสวนยางกันเยอะครับสวนยางนั้นราคาปีนี้ทราบมาว่าราคาตกนะฮะใครที่อยากจะทราบเรื่องราวของสินค้าเกษตรหรือเกี่ยวกับเรื่องยางนะฮะกล้ายางต่างๆในวันจันทร์นี้นะครับผมมีอีกหนึ่งรายการนะฮะก็ฝากเรียนเชิญก็แล้วกันนะครับที่สถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวี เอ็น เอ็น ที นะฮะสำนักข่าวแห่งชาติกรมประชาสัมพันธ์ในช่วงจันทร์ถึงศุกร์ช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มก็ติดตามชมได้ที่นั่นนะครับแล้วก็วันจันทร์นั้นในช่วงสิบโมงถึงเที่ยงนะครับผมก็ได้รับเกียรติสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะครับก็คือท่านธีระวงศ์สมุทรรวมทั้งท่าน รองสภาผู้แทนราษฎรท่านก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาของกล้ายางและก็พี่น้องชาวสวนยางพารานะครับนั่นคือข่าวฝากกันละกันครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวสบายๆครับเป็นหนุ่มชาวใต้ฮะซึ่งทราบมาว่าแฟนคลับของ คนใต้นั้นเยอะเลยทีเดียวนะฮะหรือแม้กระทั่งหลายๆพื้นที่ครับที่ชอบเพลงแนวใต้วันนี้มีศิลปิน จากทางใต้ครับที่จะมามอบบทเพลงเพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับคุณผู้ชมนะครับหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมครับดูแล้วก็ติดตามเรื่องราวของเขาได้ครับกับหนุ่มใต้คนนี้ที่ชื่อว่าฑีฆา ปางแก้วกับผลงานของเขาครับเดี๋ยวสักครู่เรากลับมาพูดคุยกันครับ
สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
ความรักที่เธอมอบให้ฉันมา มันดูไม่น่าไว้ใจ ได้ยินได้ฟังจากคนทั่วไป เขาแลงฟังไม่ค่อยดี บอกว่าเธอนั้นมันเป็นคนหลายใจ บอกว่าเธอนั้นมันนิสัยไม่ดี และพอฉันได้ฟังพันนี้ จะให้ฉันนั้นไปเชื่อใคร จะเชื่อใคร ในเมื่อใจมันรักเธอ กลัวเพื่อนว่าเบลอไม่ฟังคำของกู จะเชื่อใคร ในเมื่อใจของฉันมีแต่เธอ ก็ต้องยอมเผลอ ให้เธอล้ออา เธอก็รู้ ว่าฉันรักเธอแค่ไหน แต่ฉันไม่รู้ ว่าใจเธอนั้นมีฉันไหม เก็บคำถามนี้ไว้ในใจ ไม่อยากให้เธอได้รู้เพราะเดี๋ยวเธอรู้ ฉันต้องเจ็บ จะเชื่อใคร ในเมื่อใจมันรักเธอ กลัวเพื่อนว่าเบลอ ไม่ฟังคำของกู จะเชื่อใคร ในเมื่อใจ ของฉันมีแต่เธอ ก็ต้องยอมเผลอ ให้เธอลอกเอา จะเชื่อใคร ในเมื่อใจมันรักเธอ ก็เหมือนว่าเผลอไม่ฟังคำของกู จะเชื่อใคร ในเมื่อใจ ของฉันมีแต่เธอ ก็ต้องยอมเผลอ ให้เธอลอกเอา ก็ต้องยอมเผลอให้เธอลอกเอา โอ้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 
โอ้เยี่ยมเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์รัชตะแล้วก็
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ศิลปินชาวใต้หนุ่มใต้คนนี้ครับ ฑีฆา ปางแก้วกับเพลงเมื่อสักครู่
จะเชื่อใครครับ
จะเชื่อใครนะฮะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่จะนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องชาวใต้ตอนนี้ก็ดูรายการเราอยู่
ครับก็ดูหลายที่ครับทั้งชาวใต้ทั้งกรุงเทพก็
นะ ฮะ
สวัสดีทุกคนที่ภาคใต้แล้วก็ทั่วประเทศครับ
ครับ ครับ ชาวจังหวัดอะไรนะปะ
ที่ข้าอยู่อุดรราชสีมาครับ
อุดรราชสีมา
เชื่อไหมครับอยู่นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อโอเค
อำเภอร่อนพิบูลตำบลควนพัง
โอเคทีมงานเข้ามาเลยครับ
ครับ
ครับก็นี่คือสิ่งที่ยำนำมาฝากบอกนะครับนี่วันนี้เราโฟกัสไปพี่น้องชาวใต้นะฮะที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามรายการของเราเป็นประจำฮะเดี๋ยวจะนั่งนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ใครอยากจะส่งข้อความมาฮะมาให้กำลังใจครับสี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า รายการของเราเป็นรายการสดนะฮะ เมื่อวานนี้ผมสัมภาษณ์รายการอีกรายการหนึ่งที่ทีคาเคยไปออก
ครับ
นะฮะเมื่อวานสัมภาษณ์ประธานจัดงาน ประธานจัดงาน Motor Expo นะครับท่านก็กรุณามอบบัตรเข้าชมรายการฮะเดี๋ยวช่วยโค้ชเข้ามาโค้ชนี้คือบัตรเข้าชมงานนะครับยืนยันครับว่ามหกรรมรถยนต์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่จะเกิดขึ้นที่ Impact นะครับเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคุณขวัญชัยประภัสพงษ์นะมอบบัตรมาให้ผมห้าร้อยใบเลยทีเดียว
แล้วครับ
นะฮะก็ จะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งนะฮะถึงสิบสองธันวาคม
อันนี้เอามาร่วมเอามาร่วมรายการใช่ไหมครับ
เอามาร่วมรายการนะฮะมาร่วมรายการนะครับทายมาสิครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับและประธานจัดงานชื่ออะไรนะครับผมมอบให้ท่านละกี่ใบดีฮะ
ท่านละสามใบ
ท่านละสามใบ
ครับ
<laughs> ไม่ได้เตรียมกันนะ
ครับ
อ่ะสามใบก็สามใบนะฮะท่านละสามใบนะฮะนี่
ครับ
ผมมีเยอะมากฮะเนี่ยฮะถ้าใครอยากได้นะนี่เป็นบัตร วี ไอ พี นะฮะซึ่งจะพิเศษกว่าบัตรปกตินะครับนี่คือบัตรที่
ครับใช่ครับเพราะถ้าเกิดว่าไปกับทีคาจะได้บัตร ไอ ซี ยู
ไอ ซี ยูนะฮะ
ครับแต่ว่าอันนี้บัตร วี ไอ พี ครับ
ครับครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้ เอสเอ็มอี
ครับ
มาก็ได้ครับมาที่ สี่ สองสอง
มีมีคำถามนิดหนึ่ง
หนึ่งห้าห้าเก้า
เมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะว่างานจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับถ้าดูจากที่โค้ชเข้ามาเนี่ยมันก็จะโชว์เลยนะครับงานจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับที่ Impact เมืองทองธานีประธานจัดงานชื่อคุณขวัญชัยประภัสพงศ์นะครับซึ่งเกิดขึ้นวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมนี้ ท่านใดตอบถูกนะฮะเดี๋ยวทีมงานของเราช่วย รับโทรศัพท์นิดหนึ่งนะครับศูนย์ สอง สาม เก้าสี่นะฮะเก้าเจ็ดเจ็ดสี่นะครับแล้ว
สามใบต่อหนึ่งท่านใช่ไหม
ฮะ ครับก็ไม่ค่อยได้บอกเบอร์ฮะนานแล้วลืมไปแล้ว ศูนย์สองเก้าสามสี่เก้าเจ็ดเจ็ดสี่นะครับร่วมสนุกกันมาพูดถึงฑีฆานิดหนึ่งครับพี่น้องชาวใต้ดูเราอยู่นะครับศิลปินที่บอกว่ากลายพันธุ์จุดเริ่มต้นนะ
ครับ ก็จุดเริ่มต้นตอนแรกเป็นศิลปินกลายพันธุ์ก็คือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย
อ่า ครับ อืม
มาจากที่แบบ ไม่เคยอยู่เส้นทางสายนี้
อืม
ครับผมไม่เคยอยู่เส้นทางสายนี้เลยไม่เคยร้องเพลง
ครับ ครับ
และไม่เคยเล่นกีตาร์ไม่เคย
คือทำอะไรไม่เป็นเลยเกี่ยวกับวงวงการดนตรี
อะอะ ไม่เลยครับ
ยกเว้นฟังเพลงอย่างเดียว
ยกเว้นฟังกับอ่าร้องเพลงคาราโอเกะครับ
ครับ อืม
ตามงานที่บ้านตามงาน
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย
สนุกสนานเฉย
ครับแล้วก็วันหนึ่งก็มีคนเขาไปจับมาครับ
ๆครับ
ทั้งจับมาขอร้องขู่เข็นบังคับ
อืม
ฉุดกระชากลากถูมาบอกว่าต้องมา
อาจจะเป็นเพราะเราด้วยไหม
เอ๊ะ มาร้องเพลงนะบอกว่า
นอกจากนอกจากร้องเพลงได้แล้วเนี่ยฑีฑีฆาเขาเป็นคนสนุกสนานนะครับเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะ
<laughs> คือ คือไม่คือ คือมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนทุกจังหวัดครับก็คือเวลาไปไหนเนี่ยทีคาจะไม่ค่อยพกตังค์
ครับ อ้าวเราจะไปยังไงฮะ
ครับ ก็คือไปหาข้างหน้าไปหาเพื่อนครับ
อ๋อ
ไปจังหวัดไหนเพื่อนก็เดือดร้อนจังหวัดนั้น <laughs> ถือว่าดีครับอาจารย์
นะครับ เราเราขึ้นเว็บไซต์ให้ด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ถามมาว่าจะดูทางเว็บไซต์อย่างไรนะครับก็ไปที่
ครับ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท สไมล์ดีเจ ดอท เน็ต ดอท พี สแลช พี ไฟว์ นะฮะก็สามารถดูเราได้ตอนนี้
ดูได้ทั่วทั่วโลกแล้วก็ดูได้ทั่วประเทศไทยครับทั้ง
ครับ ทั่วโลก ครับอืม
อีสานเหนือใต้ออกตก
ครับ
ครับผมแม้ทั้งอยู่ในอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินก็สามารถดูได้
ครับ <laughs> มันคงจะยุ่งนิดหนึ่งครับเพราะ
ครับ
พูดถึงตัวตนของฑีฆานิดหนึ่งเป็นคนจังหวัดไหนแล้วก็เรียนมาทางด้านไหนฮะ
คือเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่าอ่าเรียนมาในสายช่าง
อ๋อ สายช่างนะฮะ
ในสายช่างคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็ไปต่อที่รามคำแหงก็เป็นมนุษยศาสตร์ครับ
ครับ ครับ มนุษยศาสตร์
พัฒนาสังคม
พัฒนาสังคม
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วมาร้องเพลงได้ไงฮะหรือว่าเราหลังจากจบการศึกษาเราเริ่มต้นจากงานอะไรก่อน
คือคือคือตอนนั้นเนี่ยไปร้องเพลงคือไปไปสนุกสนุกสนานตาม
ครับ
ทางชิงฉาบทัวร์ประมาณนี้คือเพื่อนๆสนุกสนานกันก็
อืม ครับ
ก็มีคนไปเจอบอกว่าเอ้ยทีคา
ครับครับ ครับ
ทีคาน่าจะ น่าจะร้องเพลงนะเดี๋ยวเขาพาไปทำอัลบั้ม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผม
คล้ายๆแบบมีเพื่อนยุอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีเพื่อนยุแล้วก็มีเพื่อนขอ
มีเพื่อนยุ ทั้งยุทั้งดัน
ครับผมใช่ครับก็เลย
อ่าฮะ
ตอนนั้นปลายปีสี่เก้าครับมาเป็นรักแท้กลายพันธุ์ครับตอนนั้นปลายปีสี่เก้ารักแท้กลายพันธุ์ตอนนั้น
ครับ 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 อืม
ไข้หวัดนกสองพันเก้ากำลังระบาดแพร่กระจายทั่วโลกแล้วก็ทำให้
อืม
ลามสู่หัวใจคนอาจทำให้รักแท้กลายพันธุ์อะไรแบบนี้แหละ
ครับ คือเพลงนี้ช่วงแรกที่ที่อาจารย์ได้ได้ได้ฟังเพลงคือก่อนหน้านี้ผมฟังเพลงนี้ฮะคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะก่อนหน้านี้
<laughs> ครับ ครับ
สองสามปีได้มั้ง
เอ่อสองปีครับจริงจริงๆแล้วมีคนรู้จักน้อยมากครับเพราะว่าเพราะว่าฑีฆาไม่ค่อยได้
สองปีนะฮะ ครับ
ไม่ค่อยได้ออกสื่อ
อืม อ่าฮะอ่าฮะคือฟังเนื้อหาของเพลงแล้วบังเอิญมันตรงกับไอ้ไอ้ไข้หวัดใหญ่เม็กซิโก
จริงๆอยาก <laughs> ใช่ครับ
นะซึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยบ้านเราน้ำท่วมเอ่อมันจะคล้ายๆแบบคลืดคลานไปคล้ายๆเชื้อโรคเหมือนกันนะ
บรดน้ำท่วมครับ ใช่ครับทุกๆอย่างครับทุกๆอย่าง
แล้ว แล้วลักษณะมันจะแบบเอ่อเอ่อเขาเรียกการช่องทางการเป็นพาหะของเขาเนี่ย
ใช่ใช่ช่องทางการการแพร่กระจายเนี่ยไปทางน้ำไปทางอากาศไปทาง
อ่าฮะ อืม ไปได้หมดเลย
หลายๆที่ครับ
ไปได้หมดเลย
ครับใช่ครับ
ไปได้หมดเลยนะครับณวันนี้เนี่ยจากจุดเริ่มต้นที่บอกว่าไม่ใช่คนวงการนี้เลยเริ่มต้นจากมีเป็นคนสนุกสนานแล้วก็ชอบร้องเพลง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาออกอัลบั้มได้ไงฮะ
ออกแล้วก็มีคนผลักดันมาตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือมาจาก
ครับ ครับ
ฑีฆา ปรางแก้วกลายพันธุ์กรุ๊ปก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงช่วงแรกๆเลยกลายพันธุ์กรุ๊ปก็มีนายพรหมพลเป็นคน
อืม
ชักชวนมาแล้วก็
ครับ
ชุดนั้นก็
ครับ
มีนายพรหมพลเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับตอนนั้น
อืม
ครับ
ก็คือฑีฆา ปรางแก้วนี่คือชื่อจริงนามสกุลจริง
ชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
นะครับก็ความหมายว่าไงฮะฑีฆาเนี่ย
อยู่ ฑีฆาก็
เกิดวันที่
ยืนยาวยืนยาวเปล่าครับคือเกิดวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ อ๋อ
เป็นคนวันอาทิตย์ครับ
ครับครับ
ยืนยาวนะครับ
ณวันนี้
อย่าอย่าเอาไปทำของนะครับ
ครับ
นั่งฟังบอกวันอาทิตย์ปั๊บทำของใส่เลย
ครับนะฮะก็ขอบคุณนะพี่น้องชาวไทยนะครับให้เกียรติดูรายการพอสมควรครับรายการเราเป็นรายการสดนะพยายามที่จะหยิบวาไรตี้ฮะที่นี่จะเป็นวาไรตี้สักนิดหนึ่ง
ครับ
Cover Life Talk นะครับทุกวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเห็นบอกว่ามีบทเพลงเพราะๆที่จะมอบให้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับส่วนท่านใดนะฮะอยากจะได้บัตรเข้าชมงานนะฮะอย่างที่เรียนครับก็ยกโทรศัพท์มาครับศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่นะครับถามว่างาน มอเตอร์เอ็กซ์มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบแปดนะที่จะจัดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะครับนะฮะเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับใครตอบถูกก็เดี๋ยวผมจะฝากบัตรไว้ให้กับทีมงานนะครับก็
ครับ ตอบถูกรับไปเลยสาม
รับไปเลยนะฮะสามใบ
สามใบต่อหนึ่งท่าน
ต่อหนึ่งท่านนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับกลับมาครับว่ากันต่อครับ
ครับ